สวัสดีครับ พ้อกับคนพันเลาะครับ มื้อนี้เฮากะบรรยากาศมาวัดตอนเช้าเนาะครับ หลังประเพณีวันสงกรานต์เนาะ เฮากะจะมาเฮ็ดพาข้าวมาถวายพระกัน
ไปฮอดบ้านเจ้า
นี่ครับ มีพาข้าว มีต้น มีหลอดไฟบ่เจ้า ที่เฮาจะถวายมานะ
แม่น มาถวายเป็นต้นหลอดไฟ
แม่นครับ ในประเพณีสงกรานต์แบบ สปป.ลาวเนาะครับ กับประเพณีที่ทางบ้านพาเฮ็ดมาเนาะครับเนี่ย ในต้นเฮาก็จะมีคำอีหยังนะจ๊ะ
ชื่อครอบครัว
คำครอบครัวเฮา
อุทิศบุญกุศลให้พ่อ ให้ผู้ที่ล่วงลับไป
ก็รอพี่น้องเนาะ เฮาก็มาเตรียมพาข้าวถ่านะครับ ประเพณีที่แตกต่างจากบ้านเฮาคือเพิ่นจะเฮ็ดเป็นพาไผพามันเนาะ แม่นบ่จ๊ะ
แม่น
เว้าสู่พี่น้องฟังกันนะ เฮ็ดจั่งใดประเพณีทางนี้
อันนี้เพิ่นสิแต่งพาข้าว สมมุติว่าเฮาจะเฮ็ดอุทิศให้พ่อผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนี่ เฮาก็จะเฮ็ดเป็นพาข้าว แล้วก็เฮาจะถวายน้ำเข้าไปวัด ก็แล้วแต่บุคคลใจศรัทธาของผู้ใดมันเนาะ เฮ็ดแบบใดก็แล้วแต่ละคน ทางนั้นก็มีเพิ่นเฮ็ดก่อนเลยเด้ เห็นบ่
ครอบครัวเพิ่น เพิ่นก็เฮ็ดเป็นพาหนึ่งต่างหาก
เดี๋ยวให้เจ้าไปพาไปเบิ่งเนาะ
ซึ่งต่างจากบ้านเฮาที่เอามารวมกัน เราถวายพร้อมกันครับ
อันนี้เพิ่นจะ
เฮ็ดเป็นของครอบครัวไผครอบครัวมันครับ
ครอบครัวมัน วันนี้เฮาก็มีอาหารหลายอย่างอยู่เนาะ อันนี้เฮาปอกบ่หรือบ่วะ
ก็ต้องปอกตัวไข่
ถ้าอยู่ไทยเฮาจะปอกออก อันนี้เฮาปอกบ่ยาย
ไข่ ปอกไข่ต้องปอกบ่ยาย
อันนี้เป็น
อันใดเฮาบ่ฮู้เฮาก็ถาม
ปอกหมด ปอกหมด
ตายาย
ปอกมันบ่ได้กินแล้ว เพิ่นบ่ได้แกะเอง
เพิ่นปอกเพิ่นก็แกะเองบ่เป็นเนาะเพิ่นว่า
ครับ ประตูเพิ่นก็มีแนะนำครับ
อันนี้เพิ่นก็จะเป็นผู้แนะนำนี่อยู่ในวัดเนาะ ยายเป็นผู้ดูแลในวัด โอ้ย ข่อยเฮ็ดแฮงโพดละบาดเลย ฮะ คนงาม คนงาม
คนงามแต่ว่า
คนงาม
เอ็ดนำพ่อมึงบ่
แม่น
กลับมาบ่ได้สิกลับ
วันที่ 18
ครับ ก็จะมาเตรียมพาข้าวรอเพิ่น
เดี๋ยวหาจานมาอีกเพิ่ม ใส่อันนี้
ทางคุณเพิ่นก็มาเฮ็ดพิธี
สูตรทรัพย์
สูตรทรัพย์ สูตรหยังเนาะ ตามประเพณีเพิ่นครับ
สูตรทรัพย์
มื้ออื่นจั่งสิมีตักบาตรนะครับ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งบรรยากาศตักบาตรอีกมื้ออื่น
มื้ออื่นสิเพิ่นสิผูกแขนพระ ตักบาตรผูกแขนพระ
ตักบาตร
เป็นมื้ออิหยังเพิ่นเอิ้นพระขึ้นนี่แหละ เป็นสังขารขึ้น
น้องนุ่งก็ทยอยย่างมาแล้วครับ เพราะว่าบ้านก็บ่ไกล อยู่วัดปานใดก็พากันเดินมา ลูกหลานเจ้าไปไสเบิด โอ้
ລົດໄປໃສຊັ້ນນະ ລົດ? ເອີ ໃສ່ຊອງແຫຼະ.
ຊອງຕົວນີ້.
ເອີ ກໍຢ່ານະ. ໄປລ້າງໝາກໄມ້ ບໍ່ທັນໄດ້ລ້າງ.
นี่ต้องให้เจ้าที่เพิ่นพาเฮ็ด ผู้เพิ่นมาเด้อ เฮาผู้แขกทางไกล เฮาบ่ค่อยรู้จักประเพณี
ໂອ້ຍ ປ້າ ກູເອົາຕົວໜຶ່ງເດີ້ ກູບໍ່ມີປ້າ. ແຕ່ກູເອົາຕົວໜຶ່ງເດີ້.
ເອົາ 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 ເອົາ. ເອີ ໄດ້ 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 ໄດ້.
ຂອງກັນເຂົາບໍ່ໄດ້ມີຫຍັງນີ້.
ก็จะแบ่งปันกันไปครับ นั่นเด็ก เด็กๆก็ตามมาแล้วนั่น
ຖືບໍ່ແມ່ເຖົ້າແນວນີ້ບໍ່?
เจ้าคือบ่ขี่รถมาล่ะ?
ໃສ່ບັກໄມ້ ໃສ່ບັກໄມ້.
ແມ່ນ ນ້ຳບໍ່ແກະບໍ່?
ອັນນີ້ຊິ ບໍ່ ບໍ່
ບໍ່ໄດ້ປອກ.
ເອົາ ຄືບໍ່ປອກໃຫ້ເພິ່ນ ໝາກແອັບເປິ້ນບໍ່?
มันดำ มันปอกนะ
ປອກນະ ປອກ ແມ່
ກິນນຳແມ່.
ເພິ່ນຢາກຊັ້ນກໍແມ່ ເພິ່ນຢາກຊັ້ນ.
ເອີ ເຮົາໄດ້ເຄນໃຫ້ແລ້ວ.
ເອີ ເຮົາເຄນໃຫ້
ໃຫ້ພອນເຮົາລະ. ແມ່ ມິກ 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 ນີ້.
ບໍ່ ຊິໃສ່ອັນນັ້ນບັກເວີ. ເບິ່ງ ໂອ້ຍ
ອອກນະຍໍ.
ນ້ອຍເຮົາໄດ້ເຄນໃຫ້ເພິ່ນ ແລ້ວເພິ່ນກໍອັນນັ້ນໃຫ້ປ້າ. ອັນນັ້ນແຫຼະມັກ ກໍຄືແມ່ເຖົ້າໄດ໋.
ເພິ່ນກໍຊິມັກຄືກັນຫັ້ນແຫຼະ.
ເພິ່ນກໍຊິມັກຄືຊີ້ແຕ່ວ່າ
ເພາະວ່າເພິ່ນມັກກິນອາຫານແບບນີ້ແໝ.
ກໍແມ່ນ ຖ້າເປັນຜົວເປັນຄິວ ແມ່ເຖົ້າບໍ່ມັກ.
ອັນນີ້ເຮັດຄືເຈົ້າຂອງມັກ.
ເອີ ກໍແມ່ນ ແຕ່ວ່າແມ່ເຖົ້າກໍມັກຄັນແນວນີ້.
ອັນນີ້ເຮົາກໍຈະຍໍເຂົ້າໄປຮ່ວມ
ครับ
ພາກັບເພິ່ນເນາະ ຕຽມຖ້າອາຈານ
เตรียมรอพระอาจารย์ขึ้นมา
ໃສ່ຕົ້ນຂອງເຈົ້າຫັ້ນ ມັນຈັ່ງຊິຄືກັບນ້ຳ ມັນພວກເຂົາກັນກິນເຂົ້າ.
ไปเด็กๆ ถือของเข้าไปเร็ว
ຕາຍ່າ ຕາຍ່າ ຖືຕົ້ນໄປລູກ.
เจ้าถือก็ได้
ຖືເດ້ ນ້ຳຊາ.
เออ น้ำชาก็ได้
ເຈົ້າເນາະ.
ຕິບເຂົ້າ ເອີ ນະ ເສຍຢາ ຫິ້ວເອົາຕິບເຂົ້າເລັວ.
ຢາກກິນອີກລູກເອີຍ ມີແຕ່ຢາກກິນ ມີແຕ່ຢາກກິນ.
ມາ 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 ມາຈົກນີ້ ມາ ແມ່ເຖົ້າຊິຈົກ.
ນີ້ເຮົາກໍຊິພາລູກພາຫຼານ ພາລູກພາຫຼານມາເຮັດ. ມາ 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 ເບິ່ງແມ່ເຮັດ.
เพิ่นก็เตรียมของกันมานะครับ นี่ พาเบิ่งบรรยากาศนี่ น้ำหวานหยังเฮาคือบ่
บ่มีน้ำ ไปซื้อน้ำกวดมาไปลูก
ขี่รถ
น้ำกวดน้อยเด้อ
นั่นแหละ นี่รถ
ซื้อน้ำกวดน้อย กวดเท่าใด ยังบ่เงินนะเจ้า
มี 2,000.
นี่ กวดเท่าใดเขาขายนี่
กวด 3,000.
เออ ไปเอาไป กวดหนึ่งก็พอ เอาสองกวด เหลือละมาให้แม่คืน
อันนี้ก็รอครูบาเพิ่นมาเนาะ เฮาก็เตรียมของถ่าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ครูบาเพิ่นก็ติดภารกิจอยู่ เดี๋ยวรอแป๊บนึง ก็สิได้มาทำแต่งตัว ผ้าเบี่ยงขาดบ่ได้ครับ มาวัดทางนะ
ผ้าเบี่ยง นุ่งผ้าเบี่ยงพี่น้อง มันโดนแล้วเนาะ เฮาบ่ได้อันนี้กัน มื้อนี้เฮาได้มาวัดมาทำบุญมื้อนี้ มาเฮ็ดพาข้าว หลังสงกรานต์แล้วเนาะ ก็เฮ็ดฮับโชคพี่น้อง เฮ็ดฮับโชคแล้ว แล้วก็ไปกินเบียร์ต่อไป <laughs> เดี๋ยวเฮารอถ่าอาจารย์เพิ่นมาเนาะ รอเพิ่นยังสูตรซับให้แต่ละครอบครัวที่เพิ่นมาเฮ็ดในวัดนี่แหละ ทันได้ฮอดยาม ผู้ใดก็ผูกแขนพระหั่น
แม่ตู้เพิ่นก็
เพิ่นจะให้ลูกหลานผูกแขน
เอามื้อนี้ มื้อนี้พาไปซื้อของเลยเฮ็ดหยัง
บ่ได้เดียวก็ให้กันแล้วก็ผูกแขน
ว่าเดี๋ยวจะให้ผูกแขนให้บ่ผูกแขน
แทนที่สิอวยพรให้ลูกให้หลานปีใหม่ปีเมืองเนาะ
ย่างไก่ซื้อ ซื้อขี้วัวซื้อใส่บาตร ได้แล้ว ซื้อขี้วัวนำไปได้บาท ตอนนี้ได้สิไปซื้อขี้วัวนำมาเลย
ครับ เฮาก็รอครูบามาเนาะ เดี๋ยวเลย
แต่เอ้ย บ่ผ่านไปจุ่มแล้วก็ใช้เงินบาทก็บ่ได้
ครูบามา
พี่ แล้วครับ ย่ามาพี้ ย่ามาพี้ เพิ่นสินั่ง
เอาเอ้ย ลูกเอ้ย
เห็นบ่ เพิ่นสิให้บวชแล้วเด้ฮะ
อ้าว ใส่ผ้าเบี่ยงกันแล้ว ผ้าเบี่ยงใจ คือใส่ผ้าเบี่ยงเจ้านั่นล่ะ อ้าว คือบ่ออกมาแต่บ้าน
ເຮັດແຕ່ມານີ້ ໃຫ້ນະ ນີ້ໆ ໝົດເລີຍ. ໄປໃຫ້
ພໍ່ຈານ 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 ພໍ່ຈານເອີຍ.
ບັນຍາກາດ
ມາ ເຂົ້າມາ. ຂອງເຈົ້າ ມາ ມາ ຮຽນແລ້ວ ນັກຮຽນແລ້ວ ເຈົ້າຊູນ ເຈົ້າຊູນເດີ ເຮັດເຈົ້າຄຳສິງ ບອກແລ້ວ ບອກສາລະວັດແລ້ວ ເຮັດເຂົ້າໃຫ້ພໍ່ເຈົ້າຄຳສິງ ຖວາຍໃຫ້ໄປ ວ່າພຸດນັ່ງ ແລ້ວກໍບໍ່ນັ່ງ.
ທຽນ ທຽນຕໍ່ທຽນໃຕ້ ຕໍ່.
ขีดใช่ไหม ก่อน
ເອົານີ້ ນັ່ງໃສ່ກໍບໍ່ໄດ້.
ຢ່າປາກ ຢ່າປາກ ຢ່າປາກ.
ເອົາ ໄປແລ້ວບໍ່?
ໃສ່ພໍ່ເຂົາ ອັນນີ້ລະໃສ່ສາລະວັດລາວ ຕົວນີ້ເຫັນໃຈຢູ່
ໄດ້ມັນແລ້ວ
ບໍ່ ແລ້ວໄປ
ຮະ
ເອົາ ຍໍ ຍໍ
ລູກພະເດີ.
ເອົາ ຍໍກ່ອນ ກ່ອນນີ້ ຖວາຍກ່ອນ ຈັ່ງເປັນ ເອົາ ນະໂມຕັດສະ
ນະໂມຕັດສະ
ພະຄະວະໂຕ
ພະຄະວະໂຕ
ອະຣະຫະໂຕ
ອະຣະຫະໂຕ
ສຳມາ
ສຳມາ
ສຳພຸດທັດສະ
ສຳພຸດທັດສະ
ນະໂມຕັດສະ
ນະໂມຕັດສະ
ພະຄະວະໂຕ
ພະຄະວະໂຕ
ອະຣະຫະໂຕ
ອະຣະຫະໂຕ
ສຳມາ
ສຳມາ
ສຳພຸດທັດສະ
ສຳພຸດທັດສະ
ນະໂມຕັດສະ
ນະໂມຕັດສະ
ພະຄະວະໂຕ
ພະຄະວະໂຕ
ອະຣະຫະໂຕ
ອະຣະຫະໂຕ
ສຳມາ
ສຳມາ
ສຳພຸດທັດສະ
ສຳພຸດທັດສະ
ອິມານິ
ອິມານິ
ມະຍັງ ພັນເຕ
ມະຍັງ ພັນເຕ
ພັດຕານິ
ພັດຕານິ
ສັບປະລຸກຂັງ
ສັບປະລຸກຂັງ
ປັດຈະຍະທານັງ
ປັດຈະຍະທານັງ
ພິກຂຸສັງຄັດສະ
ພິກຂຸສັງຄັດສະ
ໂອໂນສະຍາມະ
ໂອໂນສະຍາມະ
ສາທຸໂນ ພັນເຕ
ສາທຸໂນ ພັນເຕ
ພິກຂຸສັງໂຄ
ພິກຂຸສັງໂຄ
ອິມານິ
ອິມານິ
ມະຍັງ ພັນເຕ
ມະຍັງ ພັນເຕ
ພັດຕານິ
ພັດຕານິ
ສັບປະລຸກຂັງ
ສັບປະລຸກຂັງ
ສະປະລິວາຣັງ
ສະປະລິວາຣັງ
ພິກຂຸສັງຄັດສະ
ພິກຂຸສັງຄັດສະ
ໂອໂນສະຍາມະ
ໂອໂນສະຍາມະ
ສາທຸໂນ ພັນເຕ
ສາທຸໂນ ພັນເຕ
ພິກຂຸສັງໂຄ
ພິກຂຸສັງໂຄ
ຕະຕິຍຳປິ
ຕະຕິຍຳປິ
ອິມານິ
ອິມານິ
ມະຍັງ ພັນເຕ
ມະຍັງ ພັນເຕ
ພັດຕານິ
ພັດຕານິ
ສັບປະລຸກຂັງ
ສັບປະລຸກຂັງ
ສະປະລິ
ວະລັງ ພິກຂຸສັງຄັດສະ
ພິກຂຸສັງຄັດສະ
ໂອໂນຊະຍາມະ
ໂອໂນຊະຍາມະ
ສາທຸໂນ ພັນເຕ
ສາທຸໂນ ພັນເຕ
ພິກຂຸສັງໂຄ
ພິກຂຸສັງໂຄ
ພວກຂ້ານ້ອຍທັງຫຼາຍ
ພວກຂ້ານ້ອຍທັງຫຼາຍ
ຂໍນ້ອມຖວາຍ
ຂໍນ້ອມຖວາຍ
ພາເຂົ້າ
ພາເຂົ້າ
ແລະຕົ້ນກະລະພຶກ ແລະເຄື່ອງບໍລິວານທັງຫຼາຍເຫຼົ່ານີ້ ຂໍຖວາຍໃຫ້ແກ່ພະພິກຂຸສົງ ຂໍພະພິກຂຸສົງຈົ່ງຮັບຂອງພວກຂ້ານ້ອຍທັງຫຼາຍ ໝາຍມີຄອບຄົວ ພໍ່ອອກສາທິດ
ພໍ່ອອກອາທິດ
ແມ່ອອກ
ແມ່ອອກສາວິວັນ
ແມ່ສາວິວັນ ແລະຄອບຄົວ
ແລະຄອບຄົວ
ພໍ່ໂອບີ
ພໍ່ໂອບີ
ແມ່ອອກຕໍ່
ແມ່ອອກຕໍ່
ໄດ້ເຮັດພາເຂົ້າ
ໄດ້ເຮັດພາເຂົ້າ
ໜຶ່ງພາ
ໜຶ່ງພາ
ແລະຕົ້ນກະລະພຶກ
ແລະຕົ້ນກະລະພຶກ
ໜຶ່ງຕົ້ນ
ໜຶ່ງຕົ້ນ
ເພື່ອສົ່ງເຖິງ
ເພື່ອສົ່ງເຖິງ
ດວງວິນຍານ
ດວງວິນຍານ
ຂອງພໍ່ສົມຫວັງ
ຂອງພໍ່ສົມຫວັງ
ຜູ້ທີ່ເປັນ ຜູ້ທີ່ເປັນພໍ່ ແລະເປັນພໍ່ເຖົ້າ ທີ່ຈຸຕິໄປສູ່ປະລະໂລກເບື້ອງໜ້າ ຂໍຈົ່ງມາຮັບເອົາ
ຂໍຈົ່ງມາຮັບເອົາ
ພາເຂົ້າ
ພາເຂົ້າ
ແລະຕົ້ນກະລະພຶກ
ແລະຕົ້ນກະລະພຶກ
ທັງຫຼາຍເຫຼົ່ານີ້
ທັງຫຼາຍເຫຼົ່ານີ້
ພ້ອມດ້ວຍເຈົ້າກຳນາຍເວນ
ພ້ອມດ້ວຍເຈົ້າກຳນາຍເວນ
ເຈົ້າຖິ່ນເຈົ້າຖານ
ເຈົ້າຖິ່ນເຈົ້າຖານ
ເຈົ້າພູມ ຢູ່ໃນສະຖານທີ່ນັ້ນ
ສະຖານທີ່ນັ້ນ
ຖ້າວ່າ
ຖ້າວ່າ
ໄດ້ຮັບແລ້ວ
ໄດ້ຮັບແລ້ວ
ຈົ່ງເອົາຕົນໄປເກີດ
ຈົ່ງເອົາຕົນໄປເກີດ
ບ່ອນທີ່ເຖິງສຸກ
ບ່ອນທີ່ເຖິງສຸກ
ຖ້າຕົກທຸກ ຂໍໃຫ້ພົ້ນຈາກທຸກ
ຂໍໃຫ້ພົ້ນຈາກທຸກ
ຖ້າເຖິງສຸກແລ້ວ
ຖ້າເຖິງສຸກແລ້ວ
ຂໍໃຫ້ສຸກຍິ່ງຂຶ້ນໄປ
ຂໍໃຫ້ຍິ່ງຂຶ້ນໄປ
ກໍຂ້າເທີນ ອີກປະການໜຶ່ງ ຄືຄອບຄົວແມ່ອອກສູນ ຜູ້ເປັນລູກ ໄດ້ເຮັດພາເຂົ້າ
ເຮັດພາເຂົ້າ
ໜຶ່ງພາ
ໜຶ່ງພາ
ເພື່ອສົ່ງເຖິງ
ເພື່ອສົ່ງເຖິງ
ດວງວິນຍານ
ດວງວິນຍານ
ຂອງພໍ່ຄຳສິງ ແລະແມ່ຄຳພອງ ຜູ້ເປັນພໍ່ ແລະເປັນແມ່ ທີ່ລ່ວງລັບໄປແລ້ວ ຂໍຈົ່ງມາຮັບເອົາພາເຂົ້າ ແລະຕົ້ນກະລະພຶກ ທີ່ແມ່ສູນ ຜູ້ເປັນລູກ ໄດ້ເຮັດໃຫ້ໃນມື້ນີ້ ຖ້າໄດ້ຮັບແລ້ວ ຈົ່ງເອົາຕົນໄປເກີດ ບ່ອນທີ່ເຖິງສຸກ ຖ້າຕົກທຸກ ຂໍໃຫ້ພົ້ນຈາກທຸກ ເຖິງສຸກແລ້ວ ຂໍໃຫ້ສຸກຍິ່ງຂຶ້ນໄປ ກໍຂ້າເທີນ ສາທຸ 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 ອະນຸໂມທານ.
ເຈົ້າເຂົ້າໄປກິນ ໄວ້ແຕ່ຜູ້ຊາຍ
ຜູ້ຊາຍຈະເຂົ້າມາເກັບພາເຂົ້າ ພໍແກະ ພໍແກະ ເກັບພາເຂົ້າເດີ ເດີ
ນີ້ຍໍພາເຂົ້າຫະ ແບບເກນ
ເກນ
ຈັບພາເຂົ້າຫັ້ນແມ່
ຜູ້ຊາຍມາເກັບພາເຂົ້າເຈົ້າ
ເກັບພາເຂົ້າເຈົ້າໄປ ເກັບພາເຂົ້າ
ເນາະ ທາງອັນນັ້ນນຳນີ້ ຊຸມນີ້ນະ ເຈົ້າຕ້ອງ ມືເຈົ້າສອງອັນຕ້ອງອັນນັ້ນ.
ແຕ່ໄປຈອງ ອັນນັ້ນແມ່ຍິງ ຈອງເສັ້ນແພເອົາ.
ເອົາຈອງແພເອົາ.
ແຕ່ວ່າເອົາມົນກັນໜ້ອຍ
ຕໍ່ມາຕິ.
ເອົາ ຮັບກ່ອນ ຮັບກ່ອນ.
ອັນນີ້ກໍພິທີຖວາຍເນາະ ຖວາຍພາເຂົ້າ ຫຼືວ່າເຄື່ອງສັງຄະທານ ທີ່ເຮົາໄດ້ມາເຮັດຖວາຍ. ດຽວນີ້ມາຮັບພອນເນາະ ເຮົາຈະມາຮັບພອນນຳກັນ ເພິ່ນຈະມາໃຫ້ພອນ.
ຍະຖາ ວາລິວະຫາ ປູຣາ ປະລິປູເຣນຕິ ສາຄະລັງ ເອວະເມວະ ອິໂຕ ທິນນັງ ເປຕານັງ ອຸປະກັບປະຕິ ອິດຊິຕັງ ປັດຖິຕັງ ຕຸຍຫັງ ຂິບປະເມວະ ສະມິດຈະຕຸ ສັບເພ ປູເຣນຕຸ ສັງກັບປາ ຈັນໂທ ປັນນະລະໂສ ຍະຖາ ມະນິ ໂຊຕິລະໂສ ຍະຖາ ເຕ ອັດຖະລັດຖາ ສຸຂິຕາ ວິລະຫານຕຸ ສະຕາສະເນ ອະໂຣຄາ ສຸຂິຕາ ໂຫນທະ ສະຫະ ສັບເພຫິ ຍາເຕພິ ພະວະຕຸ ສັບພະມັງຄະລັງ ຣັກຂັນຕຸ ສັບພະເທວະຕາ ສັບພະພຸດທາ ສັບພະທຳມາ ສັບພະສັງຄານຸພາເວນະ ສະທາ ໂສດຖີ ພະວັນຕຸເຕ.
ຢາດນ້ຳບໍ່?
ຍັງກິນຈິ ກຸສະລັງ
ຢາດນ້ຳບໍ່?
ໂອ້ຍ
ເອົາເຈັບຜົນລູກຢາ ຢາກຸ ຢາແລ້ວ
ບອກແລ້ວມາຮັບເອົາ ບອກແລ້ວມາຮັບເອົາ.
ບອກແລ້ວວ່າມາຮັບ ຈັບເອົາ ເອົາໄປ.
ຫູດີເຮົາຢູ່ກັນເດີ
ຫູດີຄືກັນ.
ອັນນັ້ນຈະບອກດີ.
ນ້ຳຍັງມີຕົວນີ້.
ໄປຫານ້ຳມາຫາໄປ.
ເປົ່າເດີ.
ສັບເພ ເທວານຸໂມທັນຕຸ.
ເປົ່າ ເປົ່າແຕະ
ອັນແມ່ອອກແຕ້ນເພິ່ນຊິມາເອົາເອງເພິ່ນ.
ເອົາເອງເນາະ.
ແມ່ນຈ້ະ.
ເອີຍ
ເອົາມາມື້ນັ້ນກໍແທນທີ່ຊິບອກເອື້ອຍນຳກໍບໍ່ບອກແລ້ວ.
ບໍ່ແມ່ນແມ່ນເນາະ.
ບໍ່ ແມ່ອອກແຕ້ນ ເຈົ້າ ເພິ່ນເອົາຂອງດີເພິ່ນມາໄວ້ມື້ 25 ເດ້ ມາຜູ້ດຽວ ແທນທີ່ວ່າຊິບອກ ໂອ້ ເພາະວ່າບັດນີ້ເພິ່ນວ່າໄປ ຈົນອັນນັ້ນແລ້ວ ເອົ້າ ເຂົາວ່າຄືບໍ່ບອກ ຊິເອົາໄປນຳເຈົ້າຂອງວ່າ.
ครับ นี่ครับ เป็นการเสร็จพิธีครับ เดี๋ยว
ທີ່ເຮົາເສັດກໍຊິໄດ້ກັບແລ້ວບັດນີ້.
แล้วก็มาถวายพาเข่าพระอาจารย์เพิ่นเนาะ
ເອົາລະແມ່ ເອົາໄປຢູ່ອັນນັ້ນ ຕົວນີ້ ຕົວນີ້
ก็จะ
ຕົວນີ້ແລ້ວ.
ອັນນີ້ກໍຊິໄດ້ລາກັບແລ້ວເດ້ອາຈານ ກໍບໍ່ມີຂອງດີໃນວັດໃນວາໃຫ້ຂ້ານ້ອຍເລີຍບໍ່ ເມືອຝາກບຸນ.
ໝົດແລ້ວ.
ໝົດແລ້ວ. ໂອ້
ມາກໍບໍ່ໄດ້
ໃຫ້ເພິ່ນກິນນີ້
ເຮັດ
ໄປ
ໄປບອກອັນນັ້ນ ແຕ່ວ່າ
ໄປ ໄປ
ເຂົາເຈົ້າສັ່ງມາຈຶ່ງເຮັດ ແຕ່ວ່າບໍ່ໄດ້ເຮັດໄວ້.
ບໍ່ໄດ້ເຮັດໄວ້ພໍດີ.
ເຈົ້າມາແຕ່ເຊ
ແລ້ວດອກ ບໍ່ໄປ ໄປທາງໃດເບືອນໄດ້ ເບືອນໄດ້ກໍໄດ້ ໄປ ນີ້ຢູ່ບໍ່ນີ້ ບໍ່ນີ້ ນີ້ຢູ່ບໍ່ນີ້.
ໂດຍ ບໍ່ເປັນຫຍັງ ຖ້າທ່ຽວໜ້າ ທ່ຽວໜ້າ. ອັນນີ້ກໍເປັນ
ทีแล้วครับ
ອັນນີ້ວັນທີ 18 ກໍໄດ້ກັບເມືອໄທແຫຼະ. ແມ່ນ.
จ๊ะเอ๋ ครับ เราจะ
ອັນນີ້ເຮົາກໍຊິໄດ້ຢາດນ້ຳເນາະ ຝາກອັນນັ້ນ ອຸທິດໃຫ້ເຈົ້າແມ່ທໍລະນີໄປຮອດໄປເຖິງຜູ້ທີ່ລ່ວງລັບໄປແລ້ວເນາະ. ຄຸນພໍ່
ແມ່ນບໍ່ລະທີນີ້ໄດ້ມາເອົາລະວ່າ ເພາະວ່າໃສ່ນ້ຳມັນ 200,000 ແມ່ມື້ນີ້ກັບລົງຫວຍມັນລົດເລົ່າ.
ครับ เสร็จพิธีกลับบ้านนะครับ วันนะ ไปถ่ายรูปกัน ฝากช่องด้วยครับ คนพันเลาะ กับบรรยากาศมาวัดตอนเช้าวันสงกรานต์ครับ กับวิถีประเพณีของ สปป ลาว เฮาก็มาอาศัยเรียนรู้ เบิ่งกານปฏิบัติของเพิ่นครับ เพิ่นเฮ็ดจั่งใด ผมฝากไว้ด้วยครับ ช่องคนพันเลาะเฮามื้อนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ